สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ มาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ในหน่วยที่ 1 นะคะ หรม.และครน.นะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลย สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องของการหาหรม.และครน.นะคะ อุปกรณ์สำหรับการเรียนนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ ดินสอและยางลบนะคะ แล้วก็กระดาษทด จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 อธิบายหลักการหาหรม.ของจำนวนนับได้นะคะ ข้อที่ 2 หาหรม.ของจำนวนนับได้ด้วยวิธีต่างๆนะคะ 3 นำความรู้เกี่ยวกับการหาหรม.ไปใช้แก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ การหาหรม.หรม.ย่อมาจากตัวหารร่วมมากนะคะ ก็คือตัวหารร่วมนะคะ ตัวหารที่มีจำนวนมากนะคะ ร่วมก็คือมีร่วมกันนะคะ ไปดูค่ะ การหาหรม.นะคะ หรือว่าหารตัวหารร่วมมากเนี่ยมีอยู่ 3 วิธีก็คือหาตัวหารร่วมนะคะ แยกตัวประกอบแล้วก็การหารนะคะ เรารู้แล้วว่าการแยกตัวประกอบคืออะไรนะคะ หาร นักเรียนก็หารมาแล้วในครั้งที่แล้วนะคะ มาดูว่าการหาตัวหารร่วม การแยกตัวประกอบการหารเนี่ย มันจะหาหรม.ได้ยังไงนะคะ ไปเริ่มกันเลย การหาหรม.ของ 16 20 และ 24 โดยการหาตัวหารร่วมนะคะ มาดูค่ะ จำนวนนับที่หาร 16 ลงตัวก็จะได้แก่ 1 2 4 8 16 เหมือนเดิมนะคะ จำนวนที่จะหาร 16 ลงตัวก็ต้องคูณกันแล้วได้ 16 อย่างเช่น 1 คูณ 16 ได้ 16 ไหมคะ ได้ 16 เพราะฉะนั้น 1 กับ 16 ก็เลยเป็น จำนวนนับที่หาร 16 ลงตัวนะคะ จำนวนนับที่หาร 20 ลงตัวก็จะมี 1 2 4 5 10 และ 20 นะคะ จำนวนนับที่หาร 24 ลงตัวก็จะมีอะไรคะ 1 2 3 4 5 6 ไม่มี 5 ขออภัยนะคะ 4 6 8 12 และ 24 นะคะ เมื่อนักเรียนหาจำนวนนับที่หารแต่ละจำนวนลงได้แล้วนะคะ เมื่อนักเรียนหาจำนวน นับที่หารจำนวน ที่กำหนดให้ได้หมดแล้วนะคะเราก็มาดูว่าตัวไหนที่เป็นตัวหารร่วมนะคะตัวหารร่วมก็คือตัวที่ซ้ำกันนะคะมีอะไรบ้างคะมี1 2แล้วก็4ถูกไหมคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าตัวหารร่วมของ16 20 24ก็คือตัวที่ซ้ำกันเขาเรียกตัวหารร่วมนะคะทีนี้เราจะหาหรมได้ยังไงเมื่อเราได้ตัวหารร่วมเราก็จะรู้ว่าหรมคืออะไรมคือมากถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวที่มากที่สุดคือ4นะคะเราก็จะได้ว่าหรมของ16 20 24คือ4นะคะ ดูตัวอย่างถัดไปค่ะหรมของ16 12 18อันดับแรกต้องหาตัวหารร่วมของ หาตัวที่หาร6ลงตัวนะคะจำนวนนับที่หาร6ลงตัวก็จะมี1คูณ6ได้6 2คูณ3ได้6นะคะของ12ก็จะมี1 2 3 4 6 12นะคะ1คูณ12ได้12 2คูณ6เป็น12และ3คูณ4เป็น12นะคะ18จำนวนนับที่หาร18ลงตัวก็จะมี1 2 3 6 9 18นะคะ เรามาดูตัวที่หารร่วมนะคะตัวที่เป็นตัวหารร่วมก็คือตัวที่ซ้ำกันก็มี1 2 3ถูกไหมคะ เพราะมี6ด้วยดู นะคะเพราะฉะนั้นหรมของ6 12 18ก็คือตัวที่มากที่สุดคือ6นั่นเอง พอนักเรียนพอจะเข้าใจขึ้นบ้างแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะแบบฝึกหัดนะคะเมื่อนักเรียนหาหรมโดยการหาตัวหารร่วมได้แล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่16ถึงหน้าที่18นะคะเป็นการหาหรมโดยหาตัวประกอบนะคะ ต่อไปค่ะ การหาหรมของ16 20 24โดยการแยกตัวประกอบนะคะ เมื่อกี้เป็นการหาตัวหารร่วม อันนี้เป็นการหาโดยการแยกตัวประกอบมาดูค่ะ อันดับแรกนักเรียนต้องแยกตัวประกอบของ16 20และก็24ก่อน16นะคะอะไรคูณกันได้16นะคะ2คูณ2คูณ2คูณ2ตัวที่นำมาคูณกันต้องทำไมคะนักเรียนเป็นตัวประกอบเฉพาะหรือว่าเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะต่อไป20ลูก20ก็จะเกิดจาก2คูณ2คูณ5นะคะ24ก็จะเกิดจาก2คูณ2คูณ2คูณ3นะคะ เสร็จแล้วเมื่อหาแยกตัวประกอบเสร็จแล้วหาตัวที่ซ้ำกันค่ะ2 2ซ้ำในที่นี้ต้องซ้ำทั้ง16 20และ24นะคะไม่ใช่24กับ16ซ้ำก็เอาไม่ใช่นะคะต้องทั้ง3จำนวนเสร็จแล้วทำไงคะให้นักเรียนนะคะนำตัวที่ซ้ำกันมาคูณกันนักเรียนก็จะได้หรมของ16 20 24แค่นี้เองค่ะ ต่อไปนะคะไปดูตัวอย่างถัดไป นะคะ การหาหรมของ63 105 147นะคะโดยการแยกตัวประกอบก่อนอื่นนักเรียนก็ต้องแยกตัวประกอบของ63กับ105 147ก่อนนะคะ63ก็จะเกิดจาก3คูณ3คูณ7นะคะ105ก็จะเกิดจาก3คูณ5คูณ7นักเรียนต้องหาตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะนะลูกมาคูณกันนะคะต่อไปค่ะ147ก็จะเกิดจาก3คูณ7คูณ7นะคะ เมื่อเราได้แล้วเราก็หาตัวที่ซ้ำกันค่ะมี3มี7นะคะเพราะฉะนั้นหรมของ63 105 147ก็คือ คุณครูขออภัยนะคะลืมแก้นะคะข้อนี้ต้องเป็น3คูณ7เดี๋ยวคุณครูแก้แป๊บหนึ่งนะคะ ต้องเปลี่ยนเป็น3คูณ7นะคะ3คูณ7เป็นเท่าไหร่คะ3คูณ7เป็น21เพราะฉะนั้นหรมของ63 105 147คือ21นะคะแค่นี้เอง ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า19ถึงหน้า20นะคะ จะเป็นเรื่องของการหาหรมโดยการ อะไรคะแยกตัวประกอบนะคะต่อไปค่ะนักเรียนอีกหนึ่งวิธีของการหาหรมคือ การตั้งหารนะคะการหาหรมของ16 20 24ใช้วิธีการตั้งหารลูก ตั้งหารอันดับแรกทำไงคะ นำ ตั้งโจทย์การหารสั้น16 20 24ค่ะ หาตัวมาหารลูกตัวที่จะนำมาหาร16 20 24ได้ต้องเป็นอะไรลูกตัวประกอบเฉพาะหรือว่าจำนวนเฉพาะนะคะนึกอะไรไม่ออกนึกถึง2นะคะ2 8 16นะคะ2 8 16 2 10เป็น20 2 12เป็น24เสร็จแล้ว8 10 12ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนักเรียนต้องหารต่อค่ะลูก เอา2มาหารค่ะ2 4 8 2 5 10 2 6 10 2นะคะ4 5 6 6 5เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว6เป็นหรือยังคะยัง4ยังไม่เป็นแต่ทำไมลูก ทำไมคะมันไม่มีจำนวนที่หาร3จำนวนนี้ได้เพราะฉะนั้นเราจึงสิ้นสุดการหารหรมของ16 20 24เจ้าก็คือตัวที่เรานำมาหารก็คือ2คูณ2เป็น4นะคะเพราะฉะนั้นหรมข้อนี้คือ4ค่ะ ไปดูตัวอย่างถัดไป หาหรมของ 30 90 และ 665 นะคะ ตั้งโจทย์ลูก เอาอะไรมาหารดีคะ ข้อนี้เป็น 30 90 เอาอะไรหารดี 5 ได้ไหมคะ ได้นะคะ 55 5คูณอะไรได้ 30 คะ 5 6 30 ใช่ไหมคะ 58 เป็น 90 5คูณ33 เป็น 165 ผลลัพธ์คือ 68 30 ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะหารต่อได้อีกนะคะ เอาอะไรหารคะ เอา 3 นะคะ 3 2 6 3 6 18 3คูณ11 เป็น 33 2 6 11 11 กับ 2 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่ 6 ยังไม่เป็น แต่ไม่มีจำนวนในที่หาร 2 6 11 ลงตัวแล้วนะคะ ให้นักเรียนสิ้นสุดการหาร เพราะฉะนั้นหรมข้อนี้คือ5คูณ3ค่ะ5คูณ3เป็นเท่าไหร่คะ 15 นะคะ ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จทั้ง 3 วิธีแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 22 ถึง 23 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับการหาหรมทั้ง 3 วิธีนะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ สวัสดีค่ะ